ฮ่าฮ่าฮ่าปรมาจารย์สวรรค์จางเต่าหลิง วันนี้คือวันตายของเจ้า
ท่านอาจารย์ รีบออกไปจากภูเขา ไม่ต้องเป็นห่วงพวกเรา
ท่านอาจารย์ ไปเร็ว หากข้าจากไป และพวกเจ้าล่ะ เจ้าจะทำอะไรได้ ข้าจางเต่าหลิง ขอมอบการบ่มเพาะที่เพียรพยายามกว่า สองพัน ปี และขอยืมกระบี่จากสวรรค์ หยุดนะเจ้าโง่ เจ้าจะตายไปพร้อมกับข้าหรอ ใช่ ทำไมจะไม่ได้ล่ะ ท่านอาจารย์ จางเต่าหลิง เจ้าฆ่าข้าด้วยกระบี่นี้ไม่ได้หรอก เมื่ออาการบาดเจ็บของข้าฟื้นฟู ข้าจะครองโลก แล้วเจ้าจะหยุดข้าในฐานะที่เป็นมนุษย์ยังไง ณ ตอนนั้น ข้าก็ไม่จำเป็นแล้ว เจ้าแห่งสวรรค์สามารถฆ่าเจ้าได้ตามอำเภอใจ
เป็นไปไม่ได้ เฒ่าบรรพบุรุษตายแล้ว เขาจะมีชีวิตอยู่ได้ยังไง กายาอมตะของเทียนซุน วิญญาณอมตะของเขา เจ้าสามารถเข้าใจอะไรเกี่ยวกับการดำรงอยู่ของพระเจ้าได้อย่างไร อาจงหลับและลืมมันไปซะ ร่างกายมนุษย์ในปัจจุบันของเขา เขาไม่สามารถแบกรับภาระของการปลุกความทรงจำจากชีวิตก่อนได้ ในชีวิตนี้ มันดีกว่าที่เขาจะเริ่มออกเดินทางในฐานะมนุษย์ วิญญาณชั่วร้ายแห่งโลกอสูรต้องการกำจัดสหายเก่าของข้า กองกำลังมากมายแห่งโลกอมตะเพิกเฉยต่อพวกเขา มันเหมือนหลังจากพันปี ผู้คนได้ลืมเลือนความกลัวที่ถูกปกครองโดยข้าไปแล้ว ในไม่ช้าก็เร็ว ข้าจะกลับไปยังแดนอมตะและแดนอสูร ในเวลานั้น ข้าจะคิดบัญชีกับความบาดหมางเก่าๆเป็นรายตัว
ปรมาจารย์หลิน ศิษย์ข้า เกิดอะไรขึ้น
ข้าจะให้เจ้าสืบทอดตำราทั้งสาม แต่เจ้าต้องไม่เก็บพวกมันไว้เอง ส่งมอบตำราทั้งสามนี้ไปยังลูกศิษย์ของเจ้า
ข้าจะทำตามบัญชาของปรมาจารย์หลิน
นอกเหนือจากนี้ ข้าจะให้ยาอายุวัฒนะทั้งหมดแก่เจ้า ข้าต้องการให้เจ้ามอบมันให้แก่ลูกศิษย์ ยังมียารวบรวมลมปราณและยาสร้างลมปราณ
นี่ พวกมันคือสมบัติล้ำค่าเลยนะ เขาเอาพวกมันใส่ถุงพลาสติกให้กับข้า ปรมาจารย์หลินแตกต่างจากคนธรรมดาจริงๆ ปรมาจารย์หลิน ทำไมท่านถึงสนใจในตัวเซี่ยหลิงมากนักล่ะ
เขาคือจางเต่าหลิงที่มาเกิดใหม่
จางเต่าหลิงหรอ จางเต่าหลิงที่มาเกิดใหม่
จางเต่าหลิงคือผู้สำเร็จแห่งวิถีสวรรค์ เวลานี้ถือเป็นบุญของแดนเบื้องล่าง ที่เขาได้เดินบนเส้นทางแห่งความเป็นอมตะอีกครั้ง
จะมีหายนะครั้งใหญ่เกิดขึ้นบนโลกหรอ
ใช่ มันยังไม่ถึงเวลาที่จะมารับมือกับสิ่งเหล่านี้ วัตถุดิบปรุงยาสำหรับการกลั่นยาเม็ดเจ็ดดารามีครบแล้ว ข้าควรช่วยชีวิตชิงหมิงอยู่ให้เร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ นอกจากนี้ ข้ายังต้องการดูว่าใครเป็นฆาตกรในหมู่ตระกูลไป ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ